คอเสื้อนะครับทำเป็นเลขเป็นเลขหนึ่งก็ได้ครับมือขวากับนิ้วกลางให้เสมอกัน ลูบลงมาครับ แนวกระดูกสันหลังสามรอบนะครับเช็คกับกระดูกสันหลังทำความรู้สึกกับแนวกระดูกสันหลังว่ามีการคดบิดงอไหม กดลงปุ๊บมาถึงเลยแล้วกดกดอ่า โอ้เอวใช้ได้อยู่ครับเนี่ย นี่ขยายได้ดีเลยครับแต่นิดเดียวก็ นะใช้ได้นะ นะครับทำได้ยังครับความรู้สึกกับสามรอบ พอนวดพอตรวจเช็คกระดูกสันหลังปุ๊บสามรอบแล้วรอบต่อไปมาคลายถ้าเราถนัดขวาให้มือขวาวางตรงช่วงกระดูกเอวเลยนะครับ มือขวามือซ้ายอยู่ด้านบนกดลงตรงๆครับให้น้ำหนักของตัวเราลงไม่เราไม่ต้องเราไม่ต้องไปกดนะเดี๋ยวเราจะเมื่อยบ่านะใช้น้ำหนักของบ่าเราเนี่ยกดลงตรงๆนะครับเนี่ย รอบแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพอครบห้าครั้งนะเราก็เลื่อน เลื่อนให้มันสนะเลื่อนให้มันชิดกันหน่อยอ่าอย่างนี้สามรอบนะนี้สามช่วงของ หนึ่งฝ่ามือเราอย่างเงี้ยสามช่วงกันเนี้ยอันนี้สันหลังสั้นนะครับถ้าเป็นคนสันหลังยาวสี่ช่วงอ่า อันนี้สันหลังสั้น หนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยแล้วก็ขยับลงขึ้นอีกที หนึ่งโยกตัวเองได้ครับบนอิสระสองสามสี่ห้าทำอย่างเงี้ยสามรอบ รอบที่สองก็ลงมาเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คนที่นอนก็ผ่อนคลายตัวเองนะผ่อนคลาย คนคนนวดก็ผ่อนคลายนะครับใช้จังหวะโยก ให้ใกล้กระดูกสุดนะครับแต่ไม่โดนกระดูกนะฮะให้ใกล้กระดูกนะไม่โดนกระดูก คุณลองสังเกตดูเลยนะครับว่าข้างที่ที่ที่คุณนวดเลยไหมมันจะเกิดการยืดหยุ่นเนี่ยคือดูเลยข้างนี้ดูตึงๆเห็นไหมยังไม่ได้ทำแต่เนี่ยหมอเจ๊กไม่ได้โดนนวดมาหลายวันแล้วนานแล้วนะข้างขวาข้างซ้ายนี่เอาแล้วนะตึงเลยข้างซ้าย ข้างขวานี่ยมแล้วนะยมแล้ว ต่อไปก็นวดคลายหัวไหล่จะเริ่มคับขั้นตอนแล้ว อ่าคับตรงหัวไหล่ก่อนอ่าเกือบไปแล้วติดชาร์ปไปหน่อยนึง ก่อนเลยครับหมุน ใช้สันมือนะครับก็สันตรงสันนี่เลยนะลงแล้วก็ขยับใช้ข้อมือ ใช้แรงข้อมือ นะครับกดลงลงให้สุดแล้วยกขึ้นนะตรงนี้อ่า ตามอย่างนี้ครับ สามสิบห้าครั้งสามสิบหกครั้ง ทำเลย ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้าสามสิบหกสลับด้าน สลับด้านเลยครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นเราจะใช้ท่านอนคว่ำนะเวลาแป๊บเดียวเพราะว่าเราจะทำกันบ่อยๆนะแต่เราจะใช้เวลาท่านอนหงายให้นานนิดนึงเพราะท่านอนหงายเราต้อง ให้คล่องเพราะว่าท่านอนหงายมันจะวางไม้วางมือต้องใช้ระยะเวลาหน่อยฝึกนิดนึงครับต่อไปเริ่มจากที่เอวเลยครับ นอนจากที่เอว รอบแรกนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน สังเกตด้วยด้วยนะครับถ้าใครหลังแข็งมากๆก็อย่ากดแรงนะเพราะว่าถ้ากดแรงนะเดี๋ยวกระดูกซี่โครง เคยเจอหรือเปล่าไม่รู้เนาะ <laughs> แต่ไม่อยากจะบอกว่าเราเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะพอเรากดลงไปปุ๊บถ้าแนวกระดูกสันหลังเขากลมตัวเขากลมเนาะแล้วหลังเขาแข็งอ่ะเวลาเราคลายอ่ะเราสังเกตได้อย่าลงแรงนะถ้าลงแรงนะซี่โครงเขาลั่น เพราะว่ามันมันเป็นอะไรปกติหลังคนเราจะแบนๆนะถ้าคนตัวกลมๆอ่ะเวลาเราลงน้ำหนักอย่าลงแรงนะครับสังเกตด้วยนะ นี่ครับผมก็ถ้ามีแล้วก็จะสอดแทรกข้อนิดนึงให้เป็นวิทยาทานนะเดี๋ยวไม่อย่างนั้นเลยถ้าเราไปเจอตัวกลมๆแล้วกดลงไปซี่โครงลั่นเดือนหนึ่งนะอย่างน้อยหรือว่าดีสุดสองสัปดาห์อย่างมากก็หนึ่งเดือนกว่าจะ กระดูกอ่อนอาจจะสมานกันและไม่ปวดนะ วางลงเลยนะครับ อ่าคลาย ต่อไปนะครับนวดคลายเสร็จแล้วยังต่อไปมาท่าคลายกล้ามเนื้อหัวไหล่เลยนะตั้งทางบ่าหรือนะท่าขูดมะพร้าวให้มือด้านซ้ายประคองเลยนะครับแล้วออกแรงมือทางด้านขวาขวาแล้วเราใช้ข้อมือให้ผิวนะครับมันจะ smooth มันจะรู้สึกว่า สบายอ่ะนะว่าอย่างนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยลงมันจะรู้สึกดีไม่เป็นไรหมอเจ๊กนอนสบายเลยนะอ่าอย่างเงี้ย มันจะรู้รู้สึกว่าสบาย อันนี้กดนะครับนั่น ของพี่นะมันกดเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีสีเทาอ่ะอ่าแต่หลายคนทำได้ดีนะแต่อย่ากดนะครับใช้ข้อมือนวดคลายบ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นบ่าไงวางเงี้ย เนี่ยกดลงเนี่ยกดลงแล้วก็ขยับลงให้สุดกดขึ้นเนี่ยคือเป็นการคลึงมันอ่ะ อ่าอย่างนั้นครับเพื่อเป็นการคลายกล้ามเนื้อต้นคอ อ่าได้หรือยังครับถ้าได้ต่อไป โมแป้งโมแป้งนะครับขึ้นมาในศีรษะโมแป้งกดลง ปล่อยนะครับโมแป้งคลายกล้ามเนื้อ ปล่อยทำทั้งสามรอบใช้สันมือนะครับพยายามใช้สันมือกล้ามเนื้อของสันมือกดลงลายกล้ามเนื้อทั้งสองฝั่งกดลงแล้วก็หมุน แล้วก็ปล่อยออกไปด้วยกดแล้วก็ปล่อยออกไปด้วยอ่า ได้หรือยังครับ ถ้าได้แล้วต่อไปเป็นท่า จับคอท่านอนคว่ำนะฮะเราจะเริ่มทางฝั่งด้าน คนเราทำท่าปกตินี้ก็ถนัดซ้ายนะเอาด้านซ้ายก่อนเอาด้านที่ตึงก่อนอ่า ขยับจบศีรษะขึ้นไปวางลักษณะนี้เห็นไหมให้หน้าเชิดหน่อยวางนี่ก็ตึงเห็นไหมเนี่ยสังเกตดูได้แล้วตึงไม่ตึงเห็นไหมวางงี้มันหัวไหล่ไม่ลงกันนี่เห็นไหมมันตึงอะไรเนี่ยเนี่ยตึงอ่ะ นี่อาการของหัวไหล่ตึง มือซ้ายวางที่ปกคอเสื้อไอ้ปกคอหู ตำแหน่งของวางนะครับวางตรงช่วงหัวไหล่วางอย่างนี้อ่าแล้วยืดที่สุดก่อน พอยืดสุดก่อนไม่เก่ง บอกคนอื่นอย่าเก่งไงแม่บอกหมอเก่งเองเนี่ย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 นะยืดเก่งแล้วเป็นตาเลยนะยกแขนนะ เขาสู้นะเขาสู้นะสู้ยิบตาเลยเนี่ย เขาสู้ยิบตาเลยไม่ต้องไปทำอะไรก็ปล่อยมันเหนื่อยก่อนเดี๋ยวเราก็ทำเขา
เขาทำหน้านี้เขามานั่งตรงนี้เฉียงเฉียง
ยืดสุดก่อนเลย อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
พอยืดสุดเนี่ยมันคลายโอ้ยได้ feel เลยครับอาจารย์ตอนนี้ ออกแรงตรงไหนเลยไหมครับออกแรงที่สันมือ นะครับซ้ายห้าซ้ายห้าสิบขวาห้าสิบยืดเลย อ่าอีกอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอ่า เสร็จแล้ว อันนี้ก็เช็คได้นะครับถ้าเราทำอย่าง smooth เนี่ยให้ดูให้ลองครบดูก่อนเห็นไหมกล้ามเนื้อฝั่งด้านที่ทำมาแล้วเนี่ยจะนิ่มฝั่งด้านนี้เห็นไหมครับ มันจะตึงๆอยู่อ่านี่นะเนี่ยดู ฝั่งด้านซ้ายยังตึงๆอยู่ฝั่งขวาแล้ว smooth และนิ่มแล้ว แล้วขยับอีกทีนึงไอ้ข้าง วางลงเนี่ยยืดที่สุดก่อน อ่า อ่า เห็นไหมอ่า พอวางปุ๊บนิ่มแล้ว พอมันคลายครับข้อกระดูกมันคลายแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บกล้ามเนื้อได้รับเลือดนะ มันก็จะนิ่มสบายขึ้นเลย ได้หรือยังครับ ได้ต่อไปไปเลยนะครับต่อไปท่าท่าเทพนมในกลางเนี่ยมือ ห่างประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ กดกดครับเนี่ยกดให้อาปากนะ กดลงเป็นแนวสี่ห้าองศาก่อนแล้วก็ข้างบนก็ลงตรงๆอย่างนี้ นะครับ อ่า อ่า ทั้งสามรอบ อ่า ออกทางปากไม่เป็นไรนะครับอย่าออกทางตูดทางตูดคุณโมรับไปแล้วกัน กดลงเลย ท่าเทพนม ตอนนี้ก็ไปถึงท่าเทพนมแล้วนะครับท่าเทพนม ได้หรือยังครับ
มือที่พี่ถนัดอ่ะ
ต่อไป พอท่าเทพนมจะขึ้นเป็นท่าผีเสื้อนะเราพยายามเอามือวางอย่างนี้ให้มันลั่นแต่ลั่นอย่างนี้มันจะเจ็บแต่ถ้าพยายามไม่เสมอ
เอาเท่าที่มือตัวเอง ยืดคอกับยืดนี้
อะไรนะครับติดชนกันแล้วเรากดอย่างนี้เราออกแรงที่ข้อมือออกแรงที่มือพยายามแขนเราตึงๆนะครับใช้แล้วพยายามแขนตึงๆ
เหมือนนั่งคุกเข่าไปสองคุกเข่าก็ได้
ต่อไปนะครับเป็นท่าผีเสื้อ ถ้าท่าผีเสื้อคนถนัดขวาให้มือขวาอยู่ด้านในฝั่งด้านซ้ายติดกระดูกด้านในนะครับแล้วก็เอามือซ้ายซ้ายอยู่ด้านนอกไปมือปลายมืออยู่ที่หัวไหล่ มือขวาอยู่ปลายมือหันมาทางศีรษะอย่างเงี้ย เห็นไหมไขว้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่อย่างนี้นะเห็นไหม จะวางมือลักษณะอย่างนี้เห็นไหม มือขวาอยู่ด้านนี้อยู่อย่างนี้
โอ้ร้อน
แล้วระวังกระดูกกระดูกสันหลังอยู่อย่างนี้ระวังนะแล้วก็บิดกดแล้วก็บิดนะครับ นะครับกดบิดกระแทกนะอ่า นะ อ่า
กดแล้วก็บิดกดแล้วก็บิด
กดบิดกระแทกอ่า อ่า สามรอบ
กดขึ้นกดลงได้พี่ขึ้นลงได้เลยไม่ต้องเที่ยวเดียว
อ่า
ลงไปถึงก้นแล้วก็ขึ้นจากก้นขึ้นมาได้
เวลาเรากดนะมีดูตัวนิดหนึ่งเลยนะครับเราจะเพิ่งทำหนักถ้าสำหรับผู้สูงวัย กับมีสองอย่างครับผู้เด็กนะเด็กเด็กวัยเด็กเด็กขนาดอายุสิบกว่านะสิบหน่อยๆก็ทำเบาๆแล้วกับผู้สูงวัยทำเบาๆนะครับเพราะว่าถ้าทำแรง กระดูกกระเดี่ยวเขาจะจะมีอาการผิดรูปผิดปกติไปแล้วจะแก้ไม่ได้ นะเริ่มจากเบาก่อนนะสองสองเพศนี้ให้ทำเบาๆก่อนนะถ้าเราทำไม่ไม่มั่นใจนะครับ
พอเริ่มเหงื่อท่วมแล้ว
ต่อไป ท่าผีเสื้อแล้วนะครับเราจะเราจะขึ้นไปเป็นท่าคันธนู นะครับเราจะเริ่มเริ่มจากฝั่งด้าน ขวานะครับเรามือมือขวาซ้อนเท้าขวาขึ้นยกลักษณะนี้นะ มือซ้ายมือซ้ายนะยืดนะยืดแล้วมือขวาดัน เนี่ยลั่นแล้วนะ เนี่ยให้เป็นแนวสี่สิบห้าองศาลักษณะนี้ขวาดึงซ้ายดัน นะ แล้วก็แล้วเราก็ทำครบสามรอบใช่ไหมเราก็สลับมือ
ยกขาข้างนู้นค่ะ
มือขวาอยู่ด้านนอกมือซ้ายเนี่ยเราก็ถอยมานิดนึงเพื่อมีแรงยืดดึง
ทางนี้ยกขาข้างนั้นก็คือข้างหลังข้างนั้นยกขายกขาอีกข้างนึง มันจะไม่ถนอมแล้วเหรอ
ได้เลยอ่ะช้าๆใจเย็นๆนะครับไม่ต้องใจเย็นๆน้ำลวกไก่หน่อยนะอย่าเป็นน้ำลวกลวกเผ็ด สลับด้าน ได้ครับได้อย่างนี้ได้อยู่คนนอนนอนลงเลยครับถ้าถ้าคนหลังเขาแข็งเนาะ
เอาแล้วก็เปลี่ยนมือแล้วก็เปลี่ยนมือ
ค่อยๆยืดเขานะอย่าใจร้อนนะครับเดี๋ยวงานเข้าพี่เลี้ยง
เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ
ได้ยังอ่า
มันมีสองท่าเอามือออกมาข้างนอกด้วย
วางแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็เหมือนเดิม
มือที่ประคอง
และลั่นเลยเนี่ยโอ้โหคืนนี้สายดีแน่แน่งานได้ นะ
พออ่าท่านี้แหละอ่ามันมีสองท่า
ยืด ทำสามครั้งแล้วมือข้างนอกเหมือนกันสามครั้งวิธีเดียวเหมือนกันแล้วแต่แค่สลับมือนะครับมือข้างนอกข้างใน ช่วยช่วยหลานชายเอวดีๆหน่อยนะจ๊ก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 
ตัวเองอ่ะเนื้อแน่นเนื้อหนา
เออ แล้วนั่นแหละที่หลานชายไงไม่ใช่มัน มันทำให้เอวดีๆไงเดี๋ยวก็มันมีแรงมีแรงเดินอ่า อ่าลองโยกแล้วนะครับให้เวลาอีกสิบวินะครับท่านี้ ค่อยๆยืดนะเวลาเรายืด ยืดให้สุดแล้วเราค่อยๆออกแรงกระตุกนิดนึง นะยืดให้สุดแล้วเราค่อยออกแรงกระตุกอย่าทีเดียวเลยนะครับถ้ายืดแล้วปุ๊บมันมีช่วงจังหวะนะเขาก็ไม่เก่ง ค่อยออกแรงกระตุกนิดๆเพื่อให้อะไรนะข้อกระดูกข้างในมันมีการขยับตัวพอขยับตัวแล้วหมอนรองกระดูกที่เป็นมันก็จะคลายไปด้วย นะครับนั่นแหละ อย่ามาดู โอ้ไม่เคยไม่เคยปะไม่เคยเจอนั่นแหละเดี๋ยวงานเข้านะ <laughs> ได้ยังโอเค ต่อไปนะครับลงมาเป็นกดจุดอวยจงอวยจงฉิวนะครับแก้อาการปวดหลังปวดเอวนะครับ ได้ยังได้ยังมา ต่อไปนะครับตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้งตอนนี้เราขึ้นเป็นท่ากดจุดอวยจงให้อยู่ฝั่งเดียวกันเห็นหลายคนยืนฝั่งผิดของพี่มาฝั่งทางนี้ครับโอ้จะจะมองเหรอ ให้ตอนนี้เหมือนพระอาจารย์บอกคาถาไปเมื่อกี้เนาะตาดูหูฟังสมองคิดจิตใจจดจ่อไม่เข้าใจให้ถามกลับบ้านทวนเสมอถ้าเราอยู่ด้านหลังเราไม่เห็นเราก็ใช้หูฟังเนาะตอนที่ผมเรียนไม่มีพี่เลี้ยงอย่างนี้นะครับ พี่เลี้ยงก็เป็นอย่างผมเนี่ยก็สอนบอกไปเลยว่าทำยังไงนะไม่เห็นท่า นะครับเราถ้าเราหันหลังเราแก้เป็นคนตาบอดเนี่ยมันจะทำอะไรรู้ไหมครับเวลาเราทำไปมันจะเข้าในสมองเราก็จะจำได้แต่ถ้าเรามัวแต่ฟังและดูอย่างเดียวนะเราไม่ใช้สมองเลยนะ มันจะเข้าและจะจับยากนะครับเนี่ย ต่อไปนะครับให้เราหันหน้าไปไปทางด้านศีรษะ เป็นท่าอะไรวางเนี่ยไหมมันจะ smooth แล้วมันจะดูดีแล้วเราเรากดจุดข้อพับยกขึ้นเนี่ยวางนี้เราก็ลงมาหน่อยจุดตัวจงแล้วกดลง เนี่ยอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยกดลง เห็นไหมครับถ้าเราวางท่าอย่างถูกต้อง ท่าเรากับท่าคนไข้มันจะไปพร้อมกันแล้วเราวางท่าอะไรไปมันจะดูดีแล้วกดลงไปมันก็จะได้น้ำหนักนะฮะแล้วตัวเราก็จะไม่ด้วยใช้มือทางด้านฝั่งซ้ายกดนะครับมือขวาวาง ทิ้งไว้ประมาณสิบวิ หนึ่งสองเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับ เวลาผมวางวางยังไงมือขวามือขวาตั้งไว้มือซ้ายกดเนี่ยเห็นลักษณะเห็นไหมครับ เราไม่ใช่กดอย่างนี้นะครับเรากดอย่างนี้ เพื่ออะไรนะครับไม่ให้มือเราตรงนี้มือขวาต้องใช้แรงเยอะกดนะครับเดี๋ยวมือจะเป็นเหมือนมือแม่หมอ มือจะล็อกไม่ใช่อะไรนะนะกดลง ได้ยังครับอ่าพอกดแล้วเสร็จปุ๊บต้องหันหน้ามาปลายเท้า เสียบนะครับเสียบคอหมูมือซ้ายจับที่ข้อเท้าครับเสียบคอหมูหนึ่งสองสามอีกครั้งนึงนะครับ หนึ่งสองสามแล้วเรากดเป็นพับในให้ผ่านร่องรักแร้ไปก่อน หนึ่งสองสาม อีกข้างนึงนะครับหนึ่งสองสามตั้งปึ๊บเลยนะข้างๆนี้นะแล้วจับดูเลย เห็นไหมครับนี่นิ่มเลยข้างซ้ายนี่นิ่มแล้ว แล้วก็ทุบเท้าตุบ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 เบาๆสามครั้งเอาวางลง อีกอีกข้างหนึ่ง ฮะ ฮะ พอ มา ท่าเสริมท่าเสริมเข้าใจนะ ข้าไปท่าหนึ่งครับให้เราใช้หน้าขาหรือท้องขาเนี่ยเจาะลงเนี่ยเอาหัวเข่าดันอย่างนี้ใช่ไหมครับให้ลงอย่างนี้แล้วก็ยกขึ้น เนี่ยโยกก่อนเนี่ยมันจะดึงนะถ้าดึงเป็นนะครับมันจะได้ตั้งแต่หัวเข่าแล้วมาข้อเท้า แต่ถ้าเราดึงไม่ได้เราก็ค่อยไปก่อนดึงนะ จับอย่างเงี้ยไปจับอย่างเงี้ยแต่ถ้า เนี่ยดึงเนี่ย อ่าโอเควางลง มันจะได้หัวเข่าข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้าเลยถ้าไม่ติดเยอะ อ่า ได้ยังครับถ้าได้ต่อไปสลับไปด้านนึงครับให้มาอยู่ฝั่งด้านซ้ายของคนไข้หน้าเราหันไปทางด้านศีรษะนะครับหากดจุดหัวจงยกขาขึ้นดูแล้วกดลงครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบแล้วเราก็ปล่อย ลงยางออกแล้วแบนเลย ต่อไปก็หันหน้าไปศีรษะ หันหน้าไปทางปลายเท้ามือขวาจับข้อเท้าเสียบคอหมู หนึ่งสองสาม พับใน สามครั้ง หนึ่งสองสามถัดออกข้างนอก หนึ่งสองสามจับลงแล้วต่อไป ใช้หน้าขาฝั่งด้านซ้าย กดแล้วดึงพยายามใช้หน้าขาตรงนี้นะทดหัวนะครับดันไว้เราไม่เราไม่เอาตรงนี้ดันนะถ้ามันเจ็บใช้ตรงช่วงนี้วางให้เยอะๆหน่อยกล้ามเนื้อตรงนี้นะอย่าเอาตรงนี้กดถ้านี้กดแล้วมันจะเจ็บใช้ตรงนี้กดลงกดตรงนี้นะอะไรท้องแขนอะไรท้องท้องน่องเนี่ยตรงน่องเนี่ยเนี่ยวางลง เลยขึ้นมาในช่วงช่วงกึ่งกลางเลยดึงนะครับเป็นลักษณะนี้ ต่อไปแล้วก็ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามทุบส้นเท้า คลาย ลองสังเกตดูว่าขึ้นไหมยังอ่าโอเค ต่อไปนอนหงายครับท่านอนคว่ำเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะเป็นท่านอนหงาย ได้แล้วยังครับอ่าเราจะขึ้นไปพร้อมๆกันท่านอนหงายเราให้ขึ้นมายืนบนเหนือศีรษะนะครับ เพื่อเตรียม เตรียมที่เราจะมาตรวจเช็คแนวกระดูกคอก่อนกระดูกต้นคอจาก ซี หนึ่ง ถึง ซี เจ็ด ลงมาถึง ที หนึ่ง ที สอง ได้อยู่นะครับเราเช็คดูว่ามีการบิดเบี้ยวไหม นะครับเราก็มาวางก่อนครับวางตำแหน่งก่อนที่เราจะทำนะครับเราเช็คนี้ก่อนให้หมอนของคนไข้อะวางลงมากึ่งกลางเพื่อให้มือเราเนี่ยนะสอดเข้าที่ท้ายทอยได้นะครับเราก็จับดูนี่เออนี่ก็นอนดึกกันหลายคืนแล้วนะแสดงว่า คออุ่นเลยครับแล้วก็ขาวางชันลง นะครับอันนี้ใช้ได้เนี่ยคออุ่นเลยนะ เห็นไหมซีกซ้ายเนี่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 ย จะจะเอจะแหลเจอแล้วเนี่ยจะเอจะเอเนี่ยเจอแล้วเนี่ยซีกซ้าย ปกติคนถนัดซ้ายนะเนี่ย ก็จะมีอาการฝั่งด้านซ้าย คนถนัดขวาจะมีฝั่งด้านขวาตึงแต่อาการปวดก็จะมาปวดทางฝั่งขวานะครับคนถนัดซ้าย คือมันมันไขว้กันนะ เนี่ยนะจะนะ ไล่มาถึงฐานกะโหลกเลยนะครับนี่ไล่มาถึงฐานกะโหลกเลย กดนะครับ ขึ้นนะครับขยับ หาดูนะหาล็อกกระดูกข้อคอ ในกดมาเรื่อยๆนะครับใช้อย่างเงี้ยนิ้วชี้นิ้วกลางเนี่ยไล่ขึ้นมาเลยเลยครับจนมาถึง ซี หนึ่งนะครับฐานกะโหลก ในกดดูว่ามันตึงไหมแถวนี้โอ้ ม้วนขนาดเนี่ยเอาม้วนขนาดอ่ะ ใช่ ได้หรือยังครับอ่าถ้าเช็คได้แล้วปุ๊บต่อไป เราจะมาเช็คกำลังแขนก่อนนะครับ สู้แรงครับมือซ้ายต้านมือซ้ายนะครับมือขวาต้านมือขวานะ เช็คกำลังแขนก่อนนะ พอเช็คแล้วปุ๊บผมข้ามไปขั้นตอนหนึ่งคือเป็นการยืด คลายกล้ามเนื้อต้นคอก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาเช็คกำลังแขน ได้หรือยังครับเช็คดู ให้ให้คนไข้ขึ้นมาก่อนนะเดี๋ยวต้องยืดนะอ่า ต่อไปนะครับมันจะเป็นลักษณะการคลายกันให้มือให้มือเนี่ยมือขวาไปจับตรงที่หัวไหล่ทางด้านซ้ายลักษณะไขว้อย่างเงี้ย นะคือไขว้ เราก็ขยับคนไข้ขึ้นมาอีกนะครับให้มาอยู่ใกล้ชิดติดกับเตียงเวลาเรายืดนะ เราต้องคนที่อยู่ติดเตียงนะเราก็จะไม่ต้องยืดเราไม่ต้องโน้มไปด้านหน้าเยอะเราสามารถยกนี้ได้แต่ถ้าเขาอยู่ไกลๆอ่ะเราต้องโน้มไปด้านหน้าเยอะแล้วจบปวดปวดเอวซะเปล่าๆนะยกเลยครับมือซ้ายมือขวาไปอยู่ที่มือหัวไหล่ทางด้านซ้าย มือมือซ้ายหัวไหล่อยู่ทางด้านขวายืดครับยกขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อยโยกไปฝั่งด้านซ้าย หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อยอีกครั้งหนึ่งไปทางฝั่งด้านขวาดันไปทางฝั่งขวามือเราหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยก่อนยืดครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยไปทางฝั่งด้านซ้าย หนึ่งสองสามสี่ห้าอีกครั้งหนึ่งด้านขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยอ่าทำสักสามรอบนะครับ ยืดคลายคลายดูนะครับคลาย ยืดนะครับคลาย อันนี้แถมให้นะแถมมาหลังเจ๊กนะยืดกระดูกคอ โอ้ยตัวเล็กจะได้เลยน้ำหนักลงจะได้เลย ต่อไปนะครับเราเช็คกำลังแขนนะครับเราจะทำทางฝั่งด้าน สู้อะไรครับตอนนี้ต่อไปเราจะทำฝั่งด้านที่คนที่ไม่ถนัดก่อนคนถนัดขวา ซ้ายจะไม่ค่อยมีแรงนะครับเราจะทำด้านนี้ก่อนแต่หมอเจ๊กในก็ถนัดซ้ายผมต้องทำด้านซ้ายก่อนนะอ่า จับ เวลาเราจับทำไงนะครับมือซ้ายนี่เห็นไหมครับโอบไปที่ใบหน้าจับปลายคาง เนี่ยเห็นไหม มือของฝั่งแขนนี่ก็จะล็อกไปอยู่ตรงแก้ม เนี่ยอยู่ลักษณะนี้เวลาเรายืน ให้ศีรษะอยู่ที่จุดตันเถียนอย่างเงี้ย ออกแรงที่เอว ยืนปุ๊บมือขวาวางอยู่ที่ฐานกะโหลกเนี่ยสี่หนึ่งยืนอย่างเงี้ย ยืนให้สุดก่อนนะครับไม่เกร็งออกแรงนะ ใช้จังหวะแป๊บเดียว เดี๋ยวผมจะไปจับให้ดูมาอ้าว ทำเลยนะลองดู ได้ โอ้โห เดี๋ยวได้อย่างนี้อีกนิดอีกนิดนึงได้อยู่เนี่ย อ่านั่นแหละให้ลงไปแนวสี่สิบห้าองศาได้อยู่ ไอ้นี่ทำแนวนี้ เดี๋ยวไปปักในนี้ก่อนที่ตรงนี้ทำแล้วเหรอนั่นแหละ อ่าอ่า ได้ไหมอ่า สายมันหลวมธรรมดาครับใช้กันเยอะนะ หนังสติ๊กมันหนังสติ๊กล็อกไว้ อย่างนั้นถูกแล้วให้ลงไปจมูกนะแนวสี่สิบห้าองศาอย่างนั้นถูกแล้วครับเออลงเลยเดี๋ยวดูครับเออ เนี่ยลงลงลงลักษณะเงี้ยเนี่ย อย่างเงี้ยเออ ลองดูนะครับลองดูเดี๋ยวผมจะดูให้ให้มันถูกแนวลงในอย่างนี้ปลายจมูกเนี่ย เนี่ยเป็นอย่างนี้เอาจับเลยครับจับดูเดี๋ยวผมลงน้ำหนักมือให้ ดูว่าถูกไหมอ่ะ นี่ทางมือ อันนี้แค่ ลงก่อน ได้ไหมครับ จับเลย อ่า มันมีจังหวะนิดเดียวนะครับมีจังหวะนิดเดียว ได้ จับมาแล้วจับเลยครับเดี๋ยวผมจับมือให้ดูว่าลงน้ำหนักยังไง จับเลยครับจับเลยจับเลยเดี๋ยวผมจะลงน้ำหนักจับไปเลยครับเออ เดี๋ยวจะลงน้ำหนักให้ดูว่าถูกไหม เออเนี่ยอ่า ยืดให้สุดก่อนนะถ้าสังเกตดูวิธีการยืดให้สุด เออเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปเท จับข้างไหนข้างไหนเอา
นั่งทางนี้เอามืออย่างนี้ ไม่นั่งทางนี้
อืม
ตัวเองต้องนั่งทางนี้ถ้าจะบิดหน้าจะไปทางนี้
เอาพี่เลี้ยงช่วยดูด้วยนะลงน้ำหนักเอาจับเลย
นี้
ในลงน้ำหนักคอจับอย่างเงี้ยอ่า อืม
ทาง หนึ่งสองตึกเงี้ย
เอาเลย จับแล้วเวลายืดเนี่ยยืดให้สุดก่อนนะนี่นี่มันยังไม่สุดเนี่ยจับเนี่ย ก่อน อ่า มันจะปั๊บออกมาเลยนะโอ้ยออกมา ได้ไหม นี่ไม่รอได้ไงปีห้าสี่ไม่บอกกันมันหลอกผมต่างหากเนี่ยเห็นหน้าตีจริงๆไอ้คนเนี้ยไปเรียนกันตรงที่โน่นน่ะบางบัวทองน่ะอ๋อ ได้เลยนะครับอ่า ต่อไปนะครับเช็คกำลังแขน สู้ครับเห็นไหมแขนด้านซ้ายจะมีแรงขึ้นพอเราทำ สู้ขวาขวาไม่มีแรงเอ๊ะ เอ๊ะไม่มีแรงไม่มีแรงสู้ ต่อไปนะครับให้เรามาขยับอย่างนี้เองเหมือนกัน วางจุดตรงไหนก็ให้มีลักษณะนี้ วางท่าเราก่อนถ้าเรามีเตียงถ้าไม่มีเตียงมันลักษณะนั้นให้เรามายืนเอียงๆหน่อยเราลงน้ำหนักอย่างเงี้ย นะ จับอย่างเงี้ยจับท้ายทอยมือซ้ายนะครับวางฐานกระโหลก นิ้วชี้ให้อยู่ใต้ติ่งหูนะครับนิ้วนิ้ว นิ้วหัวมืออยู่ติ่งหูนิ้วชี้อยู่ตรงฐานกระโหลกยืดเงี้ย แล้วลงไปปลายจมูกเนี่ยสิบห้าแล้วเดี๋ยว แต่ต้องหาจังหวะนิดนึงนะเพราะเราสังเกตเนาะ ถ้าถ้าเราไม่สังเกตดูเขาจะเก่งก่อนแรกๆนะ แต่ถ้าเขาทำเราบ่อยๆเขาไม่เก่งเราจะรู้มันจะนิ่มๆแต่ก็จะมีกรณีที่สองคือคนที่กินอะไรนะวันนั้นเหรียญปุ่มหนึ่งไม่เมาอ่ะแต่คอเขาแข็งอยู่แล้วนะเป็นลักษณะนะเราต้องสังเกตด้วยบางคนคอเขาแข็งอยู่แล้วนะอันนั้นต้องใช้ความชำนาญ นะครับแต่ถ้าว่าคนคอนิ่มๆไม่มีอาการเวลาสังเกตดูเขาก็เก่งนะกล้ามเนื้อคอมันจะแข็งๆอ่าแต่ถ้าเขาไม่เก่งมันจะนิ่มเราลงจังหวะตรงที่เขาไม่เก่งนั่นแหละครับมันจะช่วยได้ อ่าเช็คกำลังแขนสู้ โอ้เห็นไหมได้แล้วเออโห ตบมือให้ตัวเองหน่อยเราทำได้นะ ไอ้นี่ พระพระอาจารย์กว่าจะได้เป็นหลายปี เพราะอะไรนะเขาป้อนข้อมูลให้ว่าทำไปแล้วน่ากลัวแต่ถ้าเราทำให้ถูกวิธี มันไม่มีน่ากลัวเนาะลักษณะนั้น ต่อไป ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง ต่อไปเราจะขึ้นเป็นท่าอะไรนะครับท่าหน้าอกนะครับท่าอกเป็นท่ากิ้ง นะครับเอาเลยดูครับดูก่อนเลย ขั้นตอนคนที่คนที่ลงมือปฏิบัติก็ปฏิบัตินะคนที่ทำก็ทำต่อไปนะเป็นขั้นตอนเอามือขึ้นชูขึ้นลักษณะนี้คนถนัดขวานะให้มือขวาอยู่ทางด้านนอกมือซ้ายอยู่ทางด้านใน จับตรงตำแหน่งหัวไหล่นะครับลักษณะนี้ ได้หรือยังครับไปพร้อมๆกัน แล้วเดี๋ยวมันทำไม่ได้เราให้พี่พี่เลี้ยงก็ดูนะอ่า ต่อไปนะครับหัวหัวหัวไหล่นี้ นะครับข้อศอกเนี่ยจะเป็นเลขหนึ่งชนกัน นะ ได้หรือยัง ก็สังเกตด้วยนะเนี่ยนั่นแหละโมเจอแล้วโน่นนะอาการอาการพ่อหมอ ใช้มือขวาเยอะหัวไหล่ตรงนี้กล้ามเนื้อหลักอะไรนะล้าแข็ง แล้วมันจะไม่ได้มันไม่ได้อย่างนี้นะครับเราก็ค่อยลงลงได้ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นถ้าเราไปยืดมากกล้ามเนื้อบ่าหัวไหล่ของพ่อหมอนะมันจะฉีกขาดมันจะเจ็บถ้ายืดไม่ได้ก็แค่พอประมาณก็ได้นะครับเออได้แค่ไหนแค่นั้นแต่จับให้แน่นตรงเนี้ยแล้วก็เราก็ดึงเอาซ้ายนะครับจับตรงนี้หัวไหล่ดึงมาหาเรา นะฮะดึงมัน มือซ้ายในมือขวาทำเป็นรูปรูปโพเนี่ย ในวางตรงล็อกที่หนึ่งที่สองนะวางลง ลงน้ำหนักตรงไหนนะครับ ลงช่วงตำแหน่งตำแหน่งบ่า แต่นี้หมอเจ๊กหมอเจ๊กมันขึ้นไปลงไม่ได้ขยับลงมาหน่อยตรงช่องโม่งพอดีเลยอ่าตรงโม่งผมต้องขยับลงมาหน่อย ได้ยังครับลงเนี่ยลักษณะมือเนี่ยลงตรงกระดูกสันหลังที่หนึ่งที่สองที่สาม เนี่ยลง ดึงเข้ามาหาเราก้มลงลงน้ำหนักตรงไหนรู้ไหมครับเอาตำแหน่งหัวไหล่ทางด้านขวาเราลงน้ำหนักลงไปส่งเข้าไปเลยครับ อ่า แล้วตะกิ้งมาหาเราสเต็ปมันจะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็มือเลื่อนเลื่อนลงมาทางฝั่งที่สามที่สี่ที่ห้าลงมาสู่กรอบนี่มันปุ๊บเราลงอีกทีเลยอ่ามันลั่นรอแล้ว เอง อ่า เห็นไหมแค่นี้เอง ไม่ได้ก็เป็นไรครับมันใช้เวลาผมท่านี้มันนะผมเกือบอาทิตย์อยู่ ตอนทำครั้งแรกนะเห็นสาวตอนที่เรา มันทิ่มเบ้า เนี่ยกำเห็นไหมทำมันคิดไม่ดีนะเห็นสาวเราไปกดอย่างนี้เรากดผิดท่าเราตอนกำลังเรียนใหม่ๆมันตัดเข้าไปเลยโอ้ยผมคิดเนื้อหาเนี่ยคิดอกุศลเนี่ยเห็นสาวไม่ได้น้ำลายไหลอย่างเงี้ยโอ้ยคนเรา ได้ยังครับอ่ากิ้งเลย เอาจังหวะตรงไหนส่งลักษณะลงลงอย่างเงี้ยเอาตำแหน่งหัวไหล่ทางด้านที่เราถนัด ส่งเข้าไปตรงที่เราวางมือเมื่อส่งพลังเข้าไปตรงนั้นเพราะผิดตรงนั้นมันก็จะแตกตัวเอง ครับแต่เราต้องค่อยฝึกพอข้อมือเรายังไม่แข็ง เห็นไหมครับของผมเนี่ยเหมือนกับอะไรมือที่เป็นนวดฝ่าเท้าอ่ะเป็นปมขึ้นมาเลยครับเนี่ยสิบกว่าปีที่ทำมาเนี่ย เนี่ยผมต้องเอาผ้ารองนะไม่งั้นโอ้โหมือต่อไปนะจะเป็นนิ้ว เนี่ยมันแข็ง ถ้าเราเราใหม่ๆก็เป็นไรแล้วก็ฝึกเอาเพราะมือเราไม่แข็งเราเจอหลังแข็งมือเราจะลั่นเอง ได้หรือยังครับ เอาให้เวลาสิบวิ ฝึกเลยครับ หนึ่ง